Alright, alright, alright. Okay.
นะครับ นี่ก็ เอ่อ มาด้าไปสองมาด้าสองไปก็ นี่ครับ ป๊อป เดิมๆเลยครับเดิมๆมีป๊อปน่าจะ ห้าสิบสามสิบซีซีประมาณนี้ สตาร์ทมือด้วยนะครับ ซื้อมา สี่พันห้าพันประมาณนั้นทำ น้ำมันก็นะครับระบบเดิมๆเลย ขี่ไปหลุดไปขี่ไปหลุดไป คลาสสิกดีเออไฟเลี้ยว ก็ ไฟหน้าแม่บอกเหยียบซ่าดีนักซิ่งดีนักเอาไปเลย ห้าสิบซีซีคันนี้ รถประจำตำแหน่งคันใหม่
Alright, alright, alright.